สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้อากาศบ่ค่อยดีปานใดจ้า แต่โลก็ออกมาออกกำลังกายนะคะ บรรยากาศมื้อนี้เป็นสีหงอยๆเหงาๆค่ะพี่น้อง เพราะว่าอากาศมันหนาวนะคะ ส่วนใหญ่เพิ่นก็อยู่ในบ้านกันเนาะ แต่ว่าโลมาเห็นธรรมชาตินะคะ ซึ่งมีเสียงนกนะคะ ช่วงนี้นะคะ เยอรมันก็มีแดดแน่ มีฝนแน่นะคะ แล้วก็มีผลไม้ป่าออกเยอะแยะมากมายเลยจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้โรสิเอาดอกไม้ป่าให้พี่น้องเบิ่งนะคะ เป็นเชอรี่ป่า นี่เลยจ้า อันนี้คือเชอรี่ป่าเด้อจ้ะพี่น้อง เชอรี่ป่านะคะ ดอกดกดกเด้อพี่น้องจ้า ดอกดกดกคักดกแน่นะคะ นี่ ขาวโพลน เชอรี่ เชอรี่ป่า แต่ว่าต้นเพิ่นค่อนข้างสูงนะคะลูก ยื่นมือไปบ่ถึงจ้ะพี่น้องจ้า ปีกายลูกก็พาพี่น้องมาเก็บตรงนี้อยู่นะคะ อันนี้คือเชอรี่ป่านะคะ เชอรี่ป่านี่แตกต่างจากเชอรี่บ้านจังใดนะคะ เชอรี่ป่าต้นนี้นะคะ เพิ่นจะบ่ใหญ่ปานใดนะคะ ต้นเพิ่น หน่วยเพิ่นจะบ่ใหญ่ค่ะพี่น้องจ้า หน่วยเพิ่นบ่ใหญ่ปานใดเด้อจ้ะ เดี๋ยวตอนเพิ่นเป็นหมาก เดี๋ยวจะพาพี่น้องนะคะ มาเบิ่งนะคะ ว่าเพิ่นสิแซ่บบ่นะคะ เดี๋ยวเราจั่งมาเบิ่งตอนที่เพิ่นใหญ่แล้วนะคะ พี่น้องจ้า ตอนนี้ก็ให้เพิ่นเติบโตโดยธรรมชาตินะคะ ก็จะมีผึ้งมาตอมนะคะ พี่น้องจ้า ตอนนี้อากาศยังเช้าอยู่ ผึ้งก็จะบ่หลายนะคะ กล้องโลดซูมไปบ่เห็นนะคะ ผึ้งเพิ่นสิอยู่พู้นนะคะ อยู่เทิงๆพู้นนะคะ แต่ว่าถ้ามีแดดออกผึ้งจะหลายกว่านี้จ้ะพี่น้องจ้า ผึ้งนะคะ ตรงนี้จะมีอยู่สองต้นสามต้นเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้ต้นหนึ่งเนาะ นั่นถัดกันไปข้างๆนั่นอีกต้นหนึ่งจ้ะพี่น้องจ้า ดอกดกคือกันจ้ะ ปีกายเพิ่นก็ดกอยู่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือต้นที่สองนะคะ ดกคัก ต้นที่สอง แล้วก็ต้นที่สามจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ต้นที่สาม ดอกดกดก ต้นที่สามนี่จะบ่ค่อยสูงปานใด จะให้เบิ่งดอกเพิ่นนะคะ นี่คือดอกเชอรี่ป่า นี่เลยจ้ะ ดอกเชอรี่ป่านะคะ เดี๋ยวถ้ามีเวลานะคะ เดี๋ยวจะไปถ่ายเชอรี่บ้านนะคะ พี่น้อง เชอรี่หน่วยใหญ่ๆน่ะนะคะ พี่น้องจ้า ให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะคะ เพราะว่าปีกายลูกก็พาไปเก็บ พาพี่น้องไปเก็บบักเชอรี่อยู่นะจ๊ะพี่น้องจ้า ปีนี้ก็คือจะได้เก็บอีกค่ะ เพราะว่าดอกดกดกนะคะ พี่น้องจ้า ดอกเพิ่นดกก็แสดงว่าหน่วยเพิ่นก็ต้องดกนะคะ พี่น้องจ้า นี่เลยนะคะ นี่คือธรรมชาติของวันนี้จ้ะพี่น้อง ที่เยอรมันเนาะ นี่ อากาศไม่ค่อยดีนะคะ วันนี้ไม่มีแดดเลย อากาศครึ้มนะคะ แต่ค่อนข้างจะเงียบเหงานะคะ แต่ว่ามาฟังเสียงธรรมชาติจ้ะพี่น้องจ้า มาฟังเสียงธรรมชาติ เสียงนกนะคะ เสียงนกจิ๊กแจ๊กจิ๊กแจ๊กจิ๊กแจ๊ก เราเป็นคนชอบธรรมชาติเนาะ เราเป็นคนมักธรรมชาติจ้ะพี่น้องจ้า ถ้าได้อยู่กับธรรมชาตินี่อยู่ได้เบิดมื้อนะคะ มีความสุขค่ะ มีความสุขหลายนะคะ ช่วงนี้ ดอกไม้ป่าก็ออกหลายนะคะ ตรงนี้เริ่มบานแล้วจ้ะพี่น้องจ้า ใบเพิ่นเริ่มออกมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งไกลๆ นี่จ้ะ เดี๋ยวตอนเพิ่นเป็นหน่วย เดี๋ยวจะให้เบิ่งอีกทีหนึ่งนะคะ เพิ่นจะดกดกพี่น้องจ้า คล้ายๆหมากเชอรี่นะคะ แต่ว่าบ่แม่นเชอรี่เนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งกันตอนที่เพิ่นเป็นหมากเป็นผลแล้วนะคะ พี่น้องจ้า เต็มเลยนะคะ สุดพุ้นสุดพุ้นนะคะ มีแต่นี่แหละค่ะ นิดเดียว งามมาก ธรรมชาติสรรสร้าง ขอขอบคุณ FC สุผู้สุคนเด้อจ้ะ ขอขอบคุณทุกๆการติดตามรับฟังและรับชมนะคะ พบเจอกับแชร์ไปไทยหรั่งได้ในคลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อน อยู่ดีสำบายดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน สุขกายและก็สุขใจเด้อจ้า เจอกับโรสได้ใหม่ได้ในคลิปหน้า แชร์ไปไทยหรั่งคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีจ้า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย